เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทำนาฬิกาบนจอแบบนี้ เอาไว้ถ่ายรูปกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนเข้าลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ใต้ description นะครับเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะครับชื่อว่า Flickr นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับหา OS ของตัวเองนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับใครใช้ Mac โหลดอันนี้ใครใช้ Windows โหลดอันนี้นะครับพอโหลดเสร็จแล้วนะครับก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรา install เสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่ตั้งค่านะครับ setting เสร็จปุ๊บพอเราเปิดขึ้นมานะครับเราเลื่อนลงไปหาคำว่า screen saver นะครับกดคำว่า screen saver เข้าไปกดเข้ามาแล้วนะครับให้เราเลือกตัวที่ลงไว้นะครับก็คือ Flickr ตัวนี้นะครับพอกดเสร็จมันอาจจะยังไม่ขึ้นเต็มจอนะครับให้เรากดคำว่า preview ตรงนี้ครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานในการถ่ายรูปได้แล้วนะครับ หรือถ้าใครอยากใช้ในมือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเรานะครับ ก็สามารถซื้อแอปได้นะครับ แต่ข้างในคอมพิวเตอร์เนี่ยฟรีนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ในการถ่ายรูปอวดเพื่อนๆได้แล้วนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมีนาฬิกาไปใช้แล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง dreamdesk ของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ